สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ Review Style Ball ในคลิปนี้ผมจะมารีวิว Kamen Rider Zero-one ที่มาในรูปแบบของโมเดลแบบประกอบจากค่าย Bandai ที่เป็นสินค้าธรรมดาแล้วก็วางขายเมื่อเดือน1ปี 2025 ในราคา 4,180 เยนหรือราคาที่ผมได้มาประมาณ 1,000 กว่าบาทครับ โดยสำหรับด้านหน้ากล่องจะมีโลโก้ Kamen Rider Zero-one แล้วก็ชื่อลาย Figure-rise Standard ตัวหนังสือภาษาอังกฤษภาษาญี่ปุ่นว่า Kamen Rider Zero-one Rising Hopper จากค่าย Bandai ที่มาพร้อมกับรูปวาดของ Zero-one ที่ใช้ท่า Rising Impact ครับส่วนด้านล่างจะเป็นรูปยืนหันหน้ายืนหันหลังแล้วก็มีการให้ Action Base 6 รวมถึงอาวุธประจำตัวครับส่วนด้านบนจะมีการอธิบายรายละเอียดของชิ้นส่วนกับข้อมูล Zero-one ครับและอีก 2 ด้านที่เหลือจะเป็นการ close up ของฝากล่องด้านหน้าครับในส่วนต่อมาจะเป็นการรีวิวแผงแบบคร่าวๆลงรูปภาพนิ่งไว้ที่ Facebook Page Review Style Ball นะครับโดยที่ภายในกล่องใช้วิธีการประกอบมาเป็นลักษณะแผ่นพับนะครับแล้วก็หน้าแรกก็จะมีการบอกจำนวนแผงที่มาทั้งหมด 9 แผงแล้วก็สติกเกอร์ 1 แผ่นแล้วเราก็จะเริ่มประกอบตั้งแต่ส่วนหัวมาลำตัวมาแขน 2 ข้างแล้วก็ขา 2 ข้างแล้วก็เป็นหน้าขาวดำครับส่วนอีกด้านที่เป็นหน้าสีสีเราก็จะเริ่มประกอบตั้งแต่ส่วนเอวนำทุกส่วนมาประกอบรวมกันแล้วก็มีอาวุธรวมถึงฐาน Action Base ครับและปกด้านหลังก็จะเป็นข้อมูลกับการโพสท่าของ Zero-one รวมถึง Painting Guide ครับเริ่มตั้งแต่แผง A ก็จะเป็น multicolor ที่จะมีทั้งสีดำแบบด้านแล้วก็ part ใสทั้งสีใสสีแดงแล้วก็สีดำครับแผง B1 และแผง B2 จะเป็นสีดำแบบด้านโดยที่แผง B2 จะเป็นชิ้นส่วนที่ซ้ำกับแผง B1 ครับแผง C1 จะเป็นส่วนด้านข้างหน้าท้องกับส่วนเข็มขัดแล้วก็เป็นสีดำเงาครับแผง C2 จะเป็นส่วนลำตัวของ Zero-one ส่วนแขนแล้วก็มีส่วนเข็มขัดที่เป็นสีเงินครับแผง D จะเป็นส่วนเกราะของ Zero-one แล้วก็เป็นสีเหลืองนีออนครับแผง XA1 กับ XA2 ก็จะเป็นส่วนข้อต่อที่เป็นสีดำโดยที่แผง XA2 ก็จะเป็นชิ้นส่วนที่ซ้ำกับแผง XA1 ครับและแผงสุดท้ายจะเป็น Action Base 6 แบบใสครับสำหรับสติกเกอร์ที่ให้มาก็สามารถแกะติดได้เลยครับประกอบเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับเดี๋ยวเรามาเริ่มดูตั้งแต่ตำแหน่งที่ต้องติดสติกเกอร์ก่อนเลยครับสำหรับ 2ตำแหน่งแรกจะเป็นสติกเกอร์แถบสีแดงด้านบนหัวแล้วก็มีด้านในดวงตาที่เป็นสติกเกอร์สีเงินเมทัลลิกครับต่อมาส่วนหน้าอกจะเป็นสติกเกอร์แถบสีแดงและส่วนหน้าท้องจะเป็นแถบสีดำส่วนแขนจะมีทั้งสติกเกอร์สีเงินตรงหัวไหล่กับข้อศอกและด้านข้างแขนจะเป็นสติกเกอร์แถบสีแดงครับส่วนเข็มขัดจะติดสติกเกอร์หลายตำแหน่งเพราะเป็นการใช้ชิ้นส่วนสายเข็มขัดเป็นสีเงินแล้วก็หัวเข็มขัดรวมถึงด้านข้างจะเป็นสีดำแบบเงาและด้านหลังเข็มขัดจะเป็นสีเหลืองนีออนครับส่วนวางขาจะมีสติกเกอร์สีดำ4ตำแหน่งและสีเหลืองนีออนตรงส่วนด้านข้างทั้งสองข้างครับส่วนต้นขาจะเป็นสติกเกอร์แถบสีแดงและด้านหลังจะเป็นพื้นสีดำแล้วก็ด้านหลังขาจะมีทั้งสีเงินกับสีดำส่วนข้อเท้าและฝ่าเท้าจะเป็นสติกเกอร์สีแดงครับสำหรับจุดขยับเริ่มตั้งแต่ตรงส่วนหัวตรงนี้เราจะหมุนได้ครบ 360 องศานะครับแล้วก็ยังสามารถทำมุมก้มลงมาได้ต่ำประมาณนี้ด้วยนะครับแล้วก็การทำมุมเงยก็จะเงยขึ้นมาได้สูงประมาณนี้นะครับรวมถึงการเอียงมาทางข้างซ้ายก็เอียงมาทางข้างขวาก็ได้นะครับสำหรับตรงส่วนนี้ก็จะเป็นจุดขยับเป็น ball joint ด้วยกันทั้งหมด 2ตำแหน่งระหว่างส่วนหัวกับส่วนลำคอด้วยครับและส่วนด้านล่างคอก็ยังเป็น ball joint ที่จะทำให้เราก้มลงมาได้ต่างหากด้วยนะครับแล้วก็เงยขึ้นมาทางด้านบนได้สูงประมาณนี้นะครับรวมถึงการเอียงมาทางข้างซ้ายกับเอียงมาทางข้างขวาได้ไม่ค่อยมากเท่าไหร่ครับส่วนแขนจุดแรกจะอยู่ด้านในหน้าอกด้านข้างนะครับจะทำหน้าที่หมุนออกมาทางด้านนอกกับหมุนเข้ามาทางด้านในแนวนี้ได้นะครับแล้วก็ยังมีการหมุนขึ้นกับหมุนลงได้ต่างหากครับส่วนหัวไหล่จะเป็นจุดขยับแบบ ball joint นะครับที่จะทำให้เราหมุนได้ครบ 360 องศารวมถึงการหมุนขึ้นมาทางด้านหน้ากับหมุนขึ้นมาทางด้านหลังได้นะครับแล้วก็หมุนขึ้นมาทางด้านบนกับหมุนลงมาทางด้านล่างได้เหมือนกันครับและถ้าเราทำการกางเกาะหัวไหล่ส่วนนี้ขึ้นมาทางด้านบนก็จะทำให้ส่วนหัวไหล่สามารถกางขึ้นมาทางด้านบนได้สูงประมาณ 90 องศาครับส่วนต้นแขนก็ยังเป็นแกนหมุนได้ครบ 360 องศาด้วยครับส่วนต่อมาจะเป็นข้อศอกส่วนนี้จะมีจุดขยับด้วยกันทั้งหมด 2 จุดจะทำให้เรางอขึ้นมาทางด้านบนได้สูงประมาณนี้ครับส่วนข้อมือก็จะเป็นแกนหมุนได้ครบ 360 องศานะครับแล้วนอกจากนี้ตรงรอยประกบของข้อต่อเราก็ยังหมุนขึ้นมาทางด้านบนกับหมุนลงมาทางด้านล่างได้ต่างหากครับสำหรับช่วงลำตัวเราหมุนมาทางข้างซ้ายกับหมุนมาทางข้างขวาได้นะครับแล้วก็ยังมีในเรื่องของมุมก้มก็จะก้มลงมาได้ต่ำประมาณนี้นะครับแล้วการทำมุมเงยก็จะเงยขึ้นมาทางด้านบนได้สูงประมาณนี้นะครับรวมถึงการเอียงมาทางข้างซ้ายแล้วก็เอียงมาทางข้างขวาก็ได้ครับตรงส่วนนี้จะเป็นจุดขยับที่มีทั้งบอลจอยแล้วก็มีแกนหมุนด้วยครับสำหรับส่วนขาเราก้าวขึ้นมาทางด้านหน้าได้ประมาณ 90 องศานะครับแล้วก้าวมาทางด้านหลังได้น้อยกว่าการก้าวขึ้นมาทางด้านหน้าครับและตรงส่วนนี้ก็จะเป็นบอลจอยที่จะทำหน้าที่หมุนเข้ามาทางด้านในกับหมุนออกมาทางด้านนอกได้ด้วยนะครับแล้วเราก็ยังเป็นแกนหมุนขึ้นมาทางด้านบนได้สูงประมาณ 90 องศาด้วยนะครับโดยที่แกนกลางวางขาส่วนนี้ยังเป็นแกนหมุนขึ้นกับหมุนลงด้วยครับส่วนต้นขาจะเป็นจุดขยับที่เป็นบอลจอยที่จะหมุนเข้ามาทางด้านในกับหมุนออกมาทางด้านนอกได้นะครับโดยสำหรับตรงส่วนนี้ข้อต่อส่วนนี้จะค่อนข้างแน่นเลยครับส่วนหัวเข่าจะมีจุดขยับด้วยกันทั้งหมด 2 จุดจะทำให้เรางอขึ้นมาทางด้านบนได้สูงประมาณนี้เลยครับส่วนข้อเท้าจุดแรกเราจะหมุนเข้ามาทางด้านในกับหมุนออกมาทางด้านนอกได้นะครับแล้วก็ยังมีรอยประกบของข้อต่อที่ทำหน้าที่หมุนขึ้นกับหมุนลงด้วยนะครับและนอกจากนี้ตรงส่วนเท้าเราก็ยังหมุนออกมาทางด้านนอกกับหมุนเข้ามาทางด้านในอีกแนวแบบนี้ได้ครับสำหรับมือที่มาเปลี่ยนแบบแรกก็จะเป็นลักษณะการกางนิ้วมือแยกออกจากกันครับมือแบบที่ 2 ก็จะเป็นลักษณะการกางแค่นิ้วชี้กับนิ้วโป้งครับแบบที่ 3 จะเป็นมือข้างขวาที่ใช้สำหรับการถืออาวุธ Attack Caliber ครับแบบที่ 4 จะเป็นมือข้างขวาที่ใช้สำหรับการถือ Progrise Key ครับและแบบสุดท้ายจะเป็นมือข้างซ้ายที่เป็นการกางแค่นิ้วชี้นิ้วเดียวครับสำหรับอาวุธ Attack Caliber จะเป็นการใช้ชิ้นส่วนสีดำ2ชิ้นนำมาประกอบกันแล้วก็จะมีการติดสติ๊กเกอร์สีเหลืองนีออนด้วยกันทั้งหมด 4 ตำแหน่งครับแล้วก็ยังมีการให้ part เปลี่ยนแบบแรกมาเป็นลักษณะรูปแบบกระเป๋าด้วยนะครับและนอกจากนี้ตัว part เปลี่ยนก็ยังมีการติดสติ๊กเกอร์สีเหลืองนีออนกับสีเงินเมทัลลิกด้วยครับและแบบที่ 2 ก็จะทำให้ตัว Attack Caliber อยู่ในรูปแบบอาวุธดาบนั่นเองนะครับแล้วก็ยังมีการติดสติ๊กเกอร์สีเหลืองนีออนรวมถึงสติ๊กเกอร์สีเงินเมทัลลิกด้วยครับสำหรับวิธีการถือเราจะเริ่มจากการนำด้ามจับมาใส่กับฝ่ามือที่ใช้สำหรับการถืออาวุธครับแล้วก็นำส่วนนิ้วมือมาติดเข้ากับส่วนฝ่ามือได้เลยครับสำหรับ Rising Hopper Progrise Key แบบแรกก็จะเป็นการใช้ part ใสสีดำแล้วก็จะมีการติดสติ๊กเกอร์สีเหลืองนีออนทั้งด้านหน้าแล้วก็ด้านหลังด้วยครับเราก็สามารถนำมาเก็บเข้ากับด้านข้างเข็มขัดได้ครับเราก็ยังสามารถนำมาใส่เข้ากับ Attack Caliber ได้ด้วยครับและแบบที่ 2 ก็ยังเป็นการใช้ part ใสสีดำอยู่นะครับเราก็จะมีการติดสติ๊กเกอร์ทั้งสีเหลืองนีออนแล้วก็สีน้ำเงินด้วยครับและเราก็สามารถนำมาใส่เข้ากับด้านข้างหัวเข็มขัดได้ด้วยครับโดยสรุปในความคิดเห็นของผมนะครับตั้งแต่การแยกสีของ Zero-one จะใช้การแยกสีอย่างง่ายแต่ก็เรียกได้ว่ามีรายละเอียดอยู่ครับอย่างที่เห็นกันอย่างชัดเจนก็คือส่วนชุดที่เป็นสีดำมีการใส่รายละเอียดที่เป็นรังผึ้งทั่วทั้งตัวรวมไปถึงการใช้สติ๊กเกอร์สีดำมาติดเพื่อให้มีความรู้สึกคล้ายกับชุดหนัง แต่จะมีสติกเกอร์ที่เป็นแถบสีแดงที่มีขนาดใหญ่กว่าตำแหน่งที่เราจะต้องติดครับและจุดเด่นประจำตัวอย่างการใช้ชิ้นส่วนสีเหลืองนีออนที่เป็นส่วนเกาะก็ใช้สติกเกอร์ไม่ได้เยอะรวมถึงแถบสีเงินที่เป็นสติกเกอร์แค่หัวไหล่ข้อศอกและหลังขาครับสำหรับจุดขยับยังคงทำมาได้ดีตามสไตล์ของ Figure-rise Standard โดยที่ส่วนเอวกับวางขาจะเป็นการใช้ข้อต่อถึง 4 ชิ้นที่มีทั้งแกนหมุนกับ ball joint ทำให้การเคลื่อนไหวส่วนนี้ค่อนข้างอิสระ แต่ก็ทำให้ระวังตอนที่เราจะขยับโดยเฉพาะส่วนต้นขาที่มีเกาะสีเหลืองนีออนเพราะเป็นข้อต่อ ball joint ที่ค่อนข้างแน่นและจุดที่จะต้องระวังเพิ่มเติมก็คงหนีไม่พ้นขนาดของ Progrise Key ที่มีขนาดเล็กพอสมควรครับหรือถ้าใครมีความคิดเห็นอย่างไรสามารถคอมเมนต์ไว้ได้ครับและถ้าใครชอบสไตล์การเรียนผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะครับสำหรับคลิปนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ